เบา
นะจุดจับ
ดีดีกับตอนมา
เนี่ย เริ่มมีอาการดีขึ้นใช่ไหม
ครับ
เนี่ยจุดเนี้ยที่ลากๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอทำไประดับหนึ่งอ่ะแขนก็จะ ความรู้สึกก็ค่อยกลับคืนมาเพราะว่าเลือดมันเดินไง ที่มันชาเพราะเลือดมันเดินไม่สะดวก ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็เบาขึ้นนะ
เราขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
อืม ต่างจากตอนแรกกันเนาะ
ต่างจากตอนแรกตอนแรกมันหน่วง
หน่วงหน่วง นี่เริ่มเบาออกเบาออกแล้ว อืม ดีละ ระบบร่างกายค่อยๆฟื้นละ แต่มันต้องค่อยๆแก้ทีละส่วน